Let's go. ตอนนี้เรากำลังออก สู่ท้องทะเลนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้มีคลื่นนิดหน่อย แต่คลื่นแบบสบายๆไม่ได้คลื่นใหญ่นะคะ
Bare husk, du kørte oven på det andet garn.
อันนี้ใส่ดางไอ ปลาแบนด้วยค่ะ อันนี้นะ อันนี้เขาก็เตรียมอันใหม่เลยค่ะ เตรียมอันใหม่ท่าเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่อีกอันนึง ตอนนี้นี่ก็คือ อาจจะเตรียมโดยการที่ อันด้านบนค่ะ ทั้งเทิงเนี่ย At two flere. Det er to flader. อันนี้ทั้งเชิง ส่วนที่เป็นส่วนบนนะคะ ตัวนี้ก็คือใส่ ตรงทางข้างบน อันล่างเนี่ย ก็คือ ใส่ในไอ้กับตัวนี้เลยค่ะ กับตัวที่เป็นก้อนอิฐที่เป็นตัวถ่วงเนาะ ตัวนี้ เสร็จแล้วค่ะ ใส่ตัวนี้แล้วละ ทีนี้เราสิไปเบิ่งไปยามไปดางลอย ปลาแมคเคอเรล แล้วดูว่าสิเป็นจังได
Er det Putins fly, du skal filme?
Ikke den der. Så der er to flag.
Ja.
De to flag. Jeg tror, det er filmer nu. Et eller andet ind på. เดี๋ยวต้องปลดออก เข้าไปอยู่ยังไงเนี่ย นี่เรามาเช็คดู ได้ยังวะ จะได้ปลงได้ปลาปะ Skal jeg hive?
Jeg har ikke taget tøj på til det.
Jeg ved ikke om den der filmer. Kan du se på kamera? Er den filmer?
Ja.
Okay. มาดูว่าจะได้ปลาปะ ไม่ได้เอาชุบ ใส่ลงไป ใส่คืนไว้ค่ะ มื้ออื่นเช้าค่อยมาเบิ่ง ปลา เลย แต่นี้ลมมันบ่ค่อยแห้งก็ได้ มันก็เลยบ่ค่อยจะ
Ja, det er ret flad.
อ๋อ ja. Så der igen. ใส่คืนไว้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาเยี่ยมมาดูอีกทีนึง สิเป็นจังได ไปยามอันต่อไปค่ะ อู้คลื่นคลื่นคลื่น แล้วเบิ่งอันที่สองจะเป็นยังไง จะเป็นเหมือนอันแรกบ่ ฮึบ เอา ก็มาเสือด่างอีกแล้ว แหละ
Og på en skrue.
เฉียดอีกว่าเป็นตาได้อีหยังแต่มือนี้ฮะ มิจิลีอยู่ บ่ได้หัดป่า ไม่มีอะไรเลย Ja.
Det er op med dig. Det er jo simpelthen ikke alt det vand ned over.
Kan du ikke tage den her? Ja, bag mig. Ja, tak.
Hvor skal jeg tage den hen?
Ja, så fint.
Skal jeg gå ind på land?
Det er fint nok, fordi de presser på min ben. Jeg står ikke rigtig godt. Eller står dårligt.
Det er
Ja. Jeg siger på den. ใส่ด่างอันสุดท้ายแล้วจ้ะ ฮื้อขึ้นมาก็บ่ได้หยัง บ่ได้ปลาจักโต <laughs> อย่างซี่ละค่ะใส่ด่างยามมื้อเย็นนะ หลายเทื่ออยู่ค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวใส่คือค้างคืนบัดทีนี้ถ้าเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด อย่างน้อยก็คือ ด่างที่ใส่ไอ้ ที่ใส่ปลาไอ้จับปลาแบนนะคะ อย่างน้อยก็ต้องได้แหละ แต่จะน้อยได้น้อยได้หลายบ่ฮู้ อันนี้นะดางจับปลาแมคเคอเรล มันจะมีลูกลอยมีบอลลูนคล้ายๆบอลลูนนะคะ ตัวเนี้ย เป็นตัวที่ไอ้พยุงเพื่อไอ้ดางมันลอยอยู่ บ่ให้จมลงไปนะคะ ความลึกของน้ำทะเลอยู่ช่วงนี้ก็คงประมาณสัก 4-5 เมตร Hvor dyb er det cirka 4-5 meter, tror jeg? อ๋อแฟนบอกว่าน่าละ3 เมตรเพิ่นว่า Hvor høj er vores garn?
2 meter 70.
แล้วก็ความสูงของไอ้องดางเฮาน่ะ2 เมตร 70นะคะ ตามันก็จะประมาณนี้แหละ จากตามันขนาด 6 7 5 เซน 6 เซนประมาณนี้แหละมั้ง มันก็จะลอยอยู่จังซี่เนาะ ลางเทื่อก็ได้ปลาไอ้ปลาแซลมอนนะคะลางเทื่อก็ได้แซลมอนมา โดนๆดอกโชคดี ถึงแล้วได้แซลมอนก็เลย เดี๋ยวรอเบิ่งมื้ออื่น สิเป็นจั่งใด ทะเลมันกว้างเนาะ โอกาสปลามันจะมาหม้องที่มีดางอยู่มันก็ แล้วแต่จังหวะมัน ถ้ามีแมวน้ำมากวนนี่จะบ่ค่อยได้ปลาลางเทื่อมันมาลักปลาอยู่ในดางก็มีจ้ะ แมวน้ำเนี่ย ส้นมันอยู่ใส่กับมัน นี่ ปึ๊บมันติด คอยลางเทื่อมันก็เกี่ยวข้าง
Jeg synes, det begynder også at sejle lidt over.
Yeah. มันจะเริ่มเบี้ยวๆนิดนึงเพราะว่า อันนี้ เพราะว่ามันขึ้นใต้น้ำมันดึงแล้วแต่ แล้วก็ปล่อยลงไป อันนี้เราก็ ชงเฮา เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย